รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเป็นเจ้าของสวนอุบลสมบูรณ์ฟังชื่อแล้วอย่าเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับจริงๆแล้วก็อยู่กันที่จังหวัดระยองนี่เองครับพี่สมชายบุญก่อเกื้อปลูกกระท้อนสายพันธุ์ทองพูนปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์เองปลูกและขายเองจนได้เงินล้านกันมาแล้วครับแหม่ว่าแต่ว่ากระท้อนสายพันธุ์ทองพูนเจ๋งยังไงวันนี้โอกาสดีมาพบกับตัวจริงเสียงจริงก็ไปหาพี่เขากันเลยละครับ
จุดเด่นของมันก็คือรสชาติแล้วก็ความหวานนะครับแล้วก็สีจะสวยด้วยนะครับพื้นที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินรวดปนทรายส่วนมากกระท้อนเนี่ยเขาจะชอบที่ได้มาเนี่ยก็คือคนที่ชื่อพูนนะครับเขาทานแล้วเขาเอาเม็ดทิ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นเราก็ไปขอตอนเข้ามานะครับมาปลูกตรงนี้มันทำให้เรามีชื่อเสียงก็เลยเอาชื่อคนที่พูนน่ะมาตั้งกระท้อนน่ะมันเป็นทองอยู่แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าทองพูนเราอยู่ได้ก็เพราะว่าพันธุ์ทองพูนนี่แหละ
บนพื้นที่ ยี่สิบสาม ไร่ของสวนอุบลสมบูรณ์แห่งนี้มีกระท้อนพันทองพูน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ต้นนี่แหละครับที่มาของกระท้อนเงินล้าน พี่สมชายครับทำยังไงเนี่ยให้มันเป็นกระท้อนเงินล้านต้องทำยังไงพี่
คือเราทำให้มันมีคุณภาพได้มาตรฐานตรงนั้นนะครับคือรสชาติของเขาจะให้ให้หวานเนี่ยคือแล้วแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งเรื่องรูปร่างลักษณะให้มันสวยนะครับดูแลรักษาอย่างดี
แล้วที่สังเกตเห็นตอนนี้นะกระท้อนออกดอกเยอะมาก
อืม
ช่วงเดือนอะไรที่เขาออกดอก
เอ่อตามหลักแล้วจะออกช่วงเดือนธันวาทีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงกันเลยหล่นมามกรานิดนิดหนึ่ง
อ๋อล่าช้ากว่าเดิมหน่อย
ล่ามาหน่อยหนึ่ง
แล้วที่ผมสังเกตเห็นเลยนะทุกต้นต้องมีไม้ไผ่ เพราะอะไรยังไงอะพี่
คือเราทำนั่งร้านเพื่อการห่อนะครับ
ห่อทุกผลเลยเหรอ
ห่อทุกลูกครับห่อทุกผลถ้าไม่ห่อในมันทองมันจะมาฝังไข่แล้วก็จะทำให้ผลนั้นเสียหาย
สุดน่ะ แหมดูเผินๆผมนึกว่ามีไซต์งานก่อสร้างอยู่ในนี้ซะอีกที่แท้ก็มีไว้เพื่อการดูแลลูกกระท้อนนี่เองตอนนี้ลูกกระท้อนยังไม่มีให้เห็นไหนๆมาถึงที่ก็ขอดูดอกกระท้อนแทนหน่อยก็แล้วกันถามหน่อยเขาจะมีตัวผู้ตัวเมียอะไรผสมกันยังไง
อันนี้มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ในตัวดอกเดียวกันมันจะสมโดยธรรมชาติของมันเองครับ
อ๋อเหรอ
บางครั้งเราจะมีอาซื้อธรรมชาติมาช่วยคือเราอาจจะใช้พวกแมลงวันมาตอบเขาคือผสมเกสรไปในตัว
พี่สมชายเขาจะใช้เศษปลาใส่ไว้ในถุงพลาสติก แล้วแขวนไว้กับต้นกระท้อนอย่างนี้ ซึ่งกลิ่นคาวของปลาก็จะล่อแมลงวันให้มาตอม เป็นการช่วยผสมเกสรนั่นเองล่ะครับ
อย่างสภาพอากาศเนี่ยพี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อืม อืม
เดี๋ยวฝน
อ่า
มีผลต่อลูกกระท้อนไหมครับ
เรื่องร้อนไม่มีผล
ครับ
แต่เรื่องฝนเรื่องหนาวมีผล
มีผลครับ
เป็นเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราปั๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยติด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าเราให้ติดเดียวคือเราป้องกันซะ
และวิธีป้องกันเชื้อราของพี่สมชาย เขาก็จะใช้น้ำหมักจากเปลือกมังคุดที่ทำเอง ฉีดพ่นในช่วงที่มีหมอกหรือฝน โดยฉีดในช่วงเช้าในอัตราส่วนน้ำหมัก หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำเปล่า สองถึงสามร้อย ลิตรล่ะครับ นอกจากน้ำหมักเปลือกมังคุดแล้ว พี่สมชายยังทำน้ำหมักไว้อีกหลายชนิด ซึ่งมีส่วนช่วยลดต้นทุนการผลิต ว่าแต่ว่ามีอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย โอ้โหเยอะไปหมด
ไล่ตั้งแต่ตรงหน้านี่อันนี้คืออะไรฮะ
เชื้อเชื้อรา
การเชื้อรา
กันเชื้อราทำจากเปลือกมังคุด
และไอ้ถังนู้นนะพี่
ทางนี้คือบำรุงลูกของต้นเขาเองคือกระท้อนที่เขามาเสียเสียแล้วมาหมักไว้
อ๋อและนี่ไงพี่
อันนี้คือน้ำเบญจคุณคือคุณทั้งห้า
เบญจคุณ คุณทั้งห้า
อ่า
สีสันสวยงาม
อืม
มีอะไรบ้างเนี่ยเบญจคุณเนี่ย
มีดินจอมปลวกหนึ่งแล้วก็ดินรากข้าว
ครับ ครับ
แล้วก็ดินรากไผ่
ครับ
และมีจุลินทรีย์และมีตัวยีสต์ใช้บำรุงต้นบำรุงพื้นดินปรับสภาพพื้นดินด้วย
ครับ อ๋อ พูดง่ายๆที่นี่น้ำหมักนี้มีทุกระยะ
มีทุกระยะใช่
เยี่ยมมาก
คุณสมชายเองเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แล้วก็สนองนโยบายที่รัฐบาลได้กำหนดเรื่องของโครงการลดต้นทุนการผลิตนะเน้นเป็นเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์โดยหาวัสดุที่มีในท้องถิ่นเป็นตัวกำหนดมาทำแล้วก็ลดสารเคมีลงการใช้นะครับก็ใช้อย่างถูกต้องกับชนิดของพืชและระยะเวลาซึ่งเป็นตัว ที่เกษตรกรได้มาเรียนรู้นะเอาไปเป็นรูปแบบในการบริหารจัดการของตัวเองได้อีกทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอที่ในพื้นที่เนี่ยเราได้เชื่อมโยงข้อมูลกันตลอดนะฮะว่ามีอะไรที่ใหม่ๆที่ทางราชการควรจะมาแนะนำหรือว่าเอาของภาคเอกชนที่เขาทำสำเร็จแล้ว นะมาเพิ่มเติมกันนะเป็นแนวคิด
มาถึงสวนกระท้อนเงินล้านทั้งที ก็ขอเรียนรู้วิธีการทำกระท้อนให้ได้เงินล้านกันหน่อยดีกว่า พี่สมชายเขาบอกว่าหัวใจสำคัญส่วนหนึ่งก็อยู่ที่การทำนั่งร้านเพื่อขึ้นไปห่อลูกกระท้อนนี่ละครับ
โอ้พี่สมชาย
ช่วยกันเลือกไม้ไผ่มาเป็นนางทำนางร้าน
แล้วนั่งร้านเมื่อกี้ที่อยู่เต็มๆมา
หรือออกสิ
ฮะหรือออก
หรือออกแล้วเปลี่ยนใหม่
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันสองปีแล้ว
ที่ชวนมาวันนี้ครบกำหนดเปลี่ยน
ใช่
ขอบคุณมากครับพี่
ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยคนเดียวขึ้นไหวมา
ปกติงานนี้ทำกันกี่คนนะ
ทำกันสี่ห้าคนน่ะแต่วันนี้ไม่มีใครมา เบียร์คนเดียวเอาเบียร์มาช่วยทำ
ทำไมไม่เปลี่ยนก่อนหน้านี้ไปสักหน่อยล่ะครับพี่
พ่อก็รอท่าเบียร์นั่นแหละให้มาช่วยเพราะที่นี่ไม่มีคนงาน เอาละเดินไปสวน
ผมคุมนะ
เอาละหันให้
ไป ต้นไหนพี่
เนี่ยต้นมุมนู้นน่ะ
มุมนี้เหรอ
อ่ามุมนั้นแหละ
ตรงไกลๆมีไม่เอาไปเอามุมนู้น
มันก็ต้องเริ่มต้นแรกก่อนสิ
อ๋อโอเค
เข้าในเบียร์นี่เข้าไปนี่เข้าไปนี่
นะฮะ อ๋อเข้าตรงนี้เหรอ
อ่า
โอ้หน้ามืดตามัว
อ่าตรงเนี้ยเอาตรงนี้แหละอีกหน่อยนิดนึงนิดนึง เอาตรงนี้แหละ
ตรงนี้นะครับ
เอาจอดได้
จอด
อ่าเหนื่อยไหมเดีย
ถ้าไม่รู้จักรสชาติของความลำบาก
ใช่
จะไม่รู้ว่าความอร่อยอร่อยของความสำเร็จเป็นอย่างไร
ถูกต้อง
ไปพวกเรา
ใช่ใช่
พัก ฮึบนี่
โอ้ยพี่สมชายนะพี่สมชายอุตส่าห์ออกตัวแรงว่าขอพักเหนื่อยซะหน่อยว่าแต่ว่าพี่ให้ผมปีนต้นกระท้อนขึ้นมาทำอะไรครับเนี่ย
ลื้อหรืออ้ว ต่อลื้อนะลื้อไม่อ้วนะโอ้
โอ้โห
ไม่รู้ลื้อหรืออ้วนะ
ที่แท้ก็ให้มารื้อนั่งร้านอันเก่าออกนี่เองปัดโธ่
พี่สมชาย
ว่าเอาว่าไง
ขึ้นมาห่อกระท้อนเนี่ยเราจะต้องทำนั่งร้านอะไรแบบขนาดนี้เลยเหรอครับ
คือเราต้องทำนั่งร้านเพื่อความปลอดภัยอย่างหนึ่งอย่างแรกอีกตัวหนึ่งคือเวลาเราจัดการเรื่องห่อเนี่ยมันจะง่าย
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเนี่ยคือเวลาถ้าเราใช้ปีนห่อใช้บันไดห่อเนี่ยคือมันตกมาหลายคนแล้วเออ
ในกรณีที่เขาไม่มีอย่างนี้
ใช่
อ๋อแล้วไป
คือไม้ไม้มันมันหักและอีกตัวหนึ่งคือมันทำให้ต้นไม้เนี่ยกิ่งไม่หักเพราะว่ามันรองรับกิ่งมันได้
พูดง่ายๆก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วต้นกระท้อนเลย
ใช่ ใช่มันถึงเวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วเราทำคุณภาพแล้วถึงเวลา ผู้บริโภคตอบรับเนี่ยมันคุ้มค่ามันภูมิใจอ่ะอย่างที่เราไม่ทำนั่งร้านถ้าเราไม่ห่อเนี่ย
อืม
คือข้างในอาจจะมีพวกแมลงวันหรือว่าหนอนเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยใครจะซื้อล่ะ
อ๋อ อารมณ์ตอนนี้นะฮะเหมือนย้อนไปในสมัยโบราณที่มนุษย์เรายังใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้นึกถึงลูซี่ โอเคครับ ในที่สุด เราก็รื้อเสร็จแล้ว
ใช่
แต่ต้องยอมรับว่า
รื้อของเดิมออกคราวนี้ก็ต้องทำนั่งร้านใหม่ขึ้นมาแทนละครับ
แต่เวลาขึ้นไปมัดมัดทีละกี่คนฮะ
มาทีละสามคน
งานนี้ผมไม่เกี่ยงนะ เดี๋ยวผมยกไม้ให้
ทำไมมันคืนมัดอ่ะ
ฮะนี่ผมต้องปีนขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
โอ้โหอันนี้ต้องผูกเงื่อนอะไรครับเนี่ย
คุณเบส สกุลเบส
ตะกรุดเบ็ดตะกรุดเบ็ดนี่คืออาจารย์วิชาลูกเสือไปแล้วครับผม
เอาลอดลอดข้างล่างมือมือซ้าย
อ่า อ่า
แล้วก็เหมือนเดิมลอดข้างล่างมือซ้ายแค่นี้เอง
อ๋อ นี่
ให้ดึงให้ตึง
สรุปว่าผมทำถูกแล้ว
ถูกต้อง
ภารกิจลุล่วง ลองนะ
เพื่อให้มั่นใจว่านั่งร้านที่ทำนั้นมั่นคงก็ต้องเช็คความแข็งแรงกันหน่อยละครับงานนี้
เทสนะ ไม่หัก
จะขึ้นได้ไงตูดมันหนัก
โอ้ย โอ้
เออ
นั่งร้านไม้ไผ่ที่ทำไว้จะมีอายุการใช้งานประมาณสองปีเลยนะครับถึงตรงนี้ผมว่าเรามาคุยกับพี่สมชายเรื่องการตลาดของกระท้อนพันทองพูนกันหน่อยดีกว่านะครับ
แล้วของเราจะไปเรื่อยๆมันจะไม่มีปัญหาทั้งหมดห้าร้อยกว่าไร่ ณวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดต้นเนี่ย ส่วนมากจะเป็นผู้สั่งทั้งนั้นเลย
ขายยังไงฮะกิโลละเท่าไหร่มีแล้วมีกี่ขนาด
มันมีสามขนาดฮะกิโลละแปดสิบแล้วก็หกสิบแล้วก็สี่สิบสามไซส์
ครับแล้วมีคัดทิ้งไหม
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีมีบางกันที่ว่าลูกที่มันมันมันแตกเราก็ไม่ได้คัดทิ้งอะคือคนที่นี่เขาซื้อเขาซื้อกินนะ
ผลผลิตต่อต้นนี้สักเท่าไหร่
เป็นประมาณร้อยฝาโลฮะ
ต่อต้นนี่นะหนึ่
อ่าใช่
งร้อยเจ็ดสิบแปดต้นนี่นะ
อ่าใช่
รวมๆสัก
อ่า
ขำๆ
อย่าเพิ่งขำได้ไหม
ไอ้เราไม่ <laughs> ขำไม่ได้เหรอ
ปีนี้ก็ประมาณเจ็ดแสนบาทเกือบเกือบแปดแสนแล้วนะ
ไม่ขำนะ
ไม่ขำไม่ขำไม่ขำ
ไม่ขำนะ <laughs> แล้วหักต้นทุน
<laughs> ต้นทุนเนี่ยเกือบเกือบสองแสนนะ
ก็หักก็จะเหลือประมาณสัก
ห้าแสนบาท
ห้าแสนหกแสน
อ่าใช่
โอเคยิ้มยิ้ม
พอได้พอได้พออยู่ได้พออยู่ได้ครับ
พอได้
สำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกกระท้อนขายบ้างพี่สมชายก็มีคำแนะนำดีๆฝากให้คิดกันด้วยนะครับ
เราจะปลูกพื้นที่ไหนเราดูพื้นที่ก่อน
ครับ
ถ้าพื้นที่ที่ของท่านเนี่ยไม่เหมาะสมก็อย่าไปปลูกเลยมัน
เหมาะสมนี่ยังไง
คือพื้นที่ดินร่วนปนทราย
ครับ
คือตัวเนี้ยรสชาติมันจะหวาน
ครับ
แล้วก็เลือกพันธุ์อีกทีนึง
อืม
ถ้าพันธุ์ไม่ดีมันก็ไม่ได้แล้วก็ดูอีกทีนึงคือตลาด ถ้าเราไม่มีตลาดเราไปปลูกก็เท่านั้นแหละ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนี้เดินเข้ามาหาความรู้จากพี่สมชายได้เลยไหม
โอเคครับได้ครับเราไม่เคยปิดบังคือตั้งปณิธานไว้แล้วว่าเราได้ความรู้จากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราถ่ายทอดทั้งหมดไม่ปิดบัง
ครับ ไม่กักเลย
ไม่กักไม่กัก
เสียตังค์นะ
ไม่เสียตังค์ฮะคือเป็นวิทยาทานนะฮะตอนนี้เป็นวิทยาทานให้
นอกจากกระท้อนที่สวนพี่สมชายเขาก็ยังมีมังคุดพืชเศรษฐกิจอีกตัวที่รวมกลุ่มกับเพื่อนสมาชิกเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดอีกด้วยล่ะครับ
สมาชิกทั้งหมดแปดสิบสองราย
ครับ
รวมกันทั้งหมดห้าร้อยฝาไร่
ครับ
เพื่อว่าเราจะตั้งเป็นของประมาณหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องของการรวมกันเพื่อต่อรองให้กับพ่อค้า
ครับ ครับ
อย่างนี้เราก็เราก็เป็นคนตั้งราคาได้
มังคุดนี่ตลาดคือในประเทศหรือต่างประเทศหรือยังไง
ส่วนมากจะเป็นต่างประเทศถ้ามันส่งออกมันติดขัดอะไรแล้วก็ในประเทศไทย
อย่างนี้มีมาตรฐานอะไรรองรับเรียบร้อย
อ่ามีครับมีมีทุกคนที่เข้าในคือเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วก็เข้าระบบของ จี เอ พี
ครับ
จี เอ พี คือมาตรฐานของการส่งออกนอกถ้าเราเป็นเกษตรกรฮะคือตอนนี้ต้องทำให้คือให้มีมาตรฐานคุณภาพตรงนี้เราจะอยู่ได้สบายๆ
ความสำเร็จของพี่สมชายมาจากการกล้าที่จะคิดต่าง แถมยังเพิ่มคุณภาพคับผลลงไปด้วย ใส่ใจทุกรายละเอียด พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับ ที่จะบอกว่าพี่สมชายบุญก่อเกื้อ คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ